สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เป็นการรีวิว Vanguard นะครับ ชุดใหม่ ก็คือชุด VGT GBT 13นะครับ-1นะครับ ซึ่งออกมา 2 แบบนะครับผม ออกมา 2 แบบนะครับ จะเป็นชุด VGT GBT 13-1แล้วก็-2นะฮะซึ่ง สองกล่องเนี้ยจะมีการสุ่มด้วยนะครับ ซึ่งหลังกล่องนะครับ จะมีอยู่ 4 แบบ จะมี GR2 ZR2 นะครับผม ซึ่ง ZR ก็จะเป็นการ์ดที่สุดยอดมาก ถ้าเราได้มานี่ก็คือดีมากนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยครับว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง อ่ะ คลิปนี้นะครับจะรีวิวกล่องนี้ก่อนนะครับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งจะรีวิวเป็นกล่องนี้ โอเคนะครับผม ไปดูกันครับ อ่ะ ทางด้านหลังกล่องนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะก็จะมีช่องทางการติดตามการ์ตูน มีโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย มี QR code นะครับผมก็มีคำเตือนอะไรแบบนี้ ก็จะมี clan ที่อยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับผมว่ามี clan อะไรบ้างสามารถดูได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะเราจะไปดูการ์ดในกล่องกันจริงๆละ อ่ะ โอเคครับ เราจะไปเปิดกันเลยครับ อ่ะโอเคครับผม เราจะมาดูกันเลยครับ ก็จะมี สองชั้นนะครับผม โอเคครับ การ์ดหลังกล่องนะครับผมจะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ก็จะวางไว้ก่อนนะครับผมโอเคครับ อ่ะเรามาดูกันครับว่าการ์ดในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมใบแรกนะฮะเป็นกาโมนะครับผม เป็นร่างใหม่นะฮะของกาโม ก็เอามาเสริมทางด้านของสาย Liberator นะครับผม โอเคครับ ต่อมาเป็นTrue Liberator นะครับ ผู้ทอประกายครับซัมบา Liberator ครับ ตอนใบนี้นะครับเป็นG Unit ของคางิโร่นะฮะ มังกรจักรพรรดิผู้ พิชิตสวรรค์ครับ Accel Grave Dragon ราชันเขาทมิฬครับ Blue Tower นะฮะ ดาบเทวะแสงอุษากูวินครับ อิลิออสนะ จักรพรรดิองค์ใหม่แห่งการทำลายล้างครับไกอาครับเดวาเทสนะครับผม มิก เอลิเมนต์ครับผมโคเบิร์นนะครับผม แผงกั้นอันทนทานนะครับเฮคาตันกิวเอสนะครับผม อาจารย์ลิเบอเรเตอร์นะฮะ Power Flicker นะ Little Act Dragon นะครับ มังกรวัยเยาว์นะฮะ Little Tyranno นะครับ Savage Ranger นะ มังกรกระสุนหนักเดโบแคนนอนนะครับ พร้อมชีต้านะ Liberator อิมฟรุตฟอลคอนครับ Doom Bringer High Flame ครับ ก็อัศวินแห่งตะวันฉายนะครับซาโลมิอุสนะครับ Husky Liberator นะครับ มังกรล่อนนภาครับ Demon Glide นะครับ Crow Heater Dragon นะครับ Prospective Starkey นะครับ Fake Bomber นะครับ Liberator แห่งราชสีห์วัยเยาว์นะครับโรรานุสนะครับผม อัศวินมังกรนาอิมนะครับ มังกรขึ้นแสงคาสมุสคุสนะครับผม Liberator บอสดอนเซียนนะครับผม มังกรปีกทมินเลเวอร์เพทรานะอัศวินมังกรฮะอีชานะครับพิซึมเบิร์ดใบนี้เป็นทิ้งสไตล์รีปินของทาจิคาเซนะครับซาเวตคอนจูเลอร์นะครับ Recuperate Drago Kid นะ Laser Back Guard มังกรปืนใหญ่นะ Heavy Archain Burning Horn Evolute จอวางแผนผู้เลือดเย็นนะ Cunning Brain มังกรกระสุนลูกปลายนะครับ สเปกอามันกานะ ดาวยักษ์ไลซิ่ง เกสตานะครับ Jet Power ดัตลี่ ลิซาร์ดแอทแทคเกอร์คอนโลคอนโลร่างใหม่นะครับ อัศวินแห่งแดดสาดส่องนะครับคิรานุสโหใบนี้ใบโกงนะ Dragonic Overlord the Destiny นะครับเจ็ดมอตี้เจ็ดมอเตอร์นะโดสตี้นะครับต่อไปจะเป็น trigger นะครับ Fromy Liberator นะ Dudley Sheer Lindsay นะครับ Dudley Himmer Dragon Dancer Tara นะ Mega Instructor นะครับ Liberator Jackie Rabbit Crisis Dragon Convalesce Onis Dudley Striker นะครับ แล้วก็หมดแล้วนะหมดแล้วนะครับกับการ์ดในชุดนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดสุ่มของเรานะฮะ จะมีอยู่4แบบนะครับผมมาดูกันเลยครับ ไปได้อะไร โอ้โหใบนี้สุดยอดครับผมเซรอสดากอน แห่งเพลิงนรกดรักมานะโอ้ใบนี้หายากมากครับผมโอ้เรียกได้ว่าราคาสูงเลยทีเดียวนะครับใบนี้โอ้โหดีใจครับผม ได้เป็นเซรอสดากอนนะ พลัง25,000ครับผมอาจจะอ่าน skill ด้วยนะครับผม เมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard counter blast 2ครับ retire unit ทั้งหมดของคู่แข่งนะแล้วก็เอาไปบายนะครับ จากนั้นคู่แข่งทิ้งมือ3ใบนะแล้วก็นำ1ใบที่ทิ้งมา ride นะครับ ถ้าทิ้งไม่ได้ก็เอาจาก soul มา ride ถ้าไม่มี soul เอามา ride ก็แพ้เลยนะครับ เป็น ZR ที่โหดที่จะมาเผา van ได้นะครับ โอเคครับผม โอเค หมดแล้วนะครับ กับชุดนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะเป็นการรีวิวตัวนี้เลยนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ